เขินมากไม่ได้เต้นมานานมากเซ็กซี่อยู่ตอนนั้นมี inner มากเลยนะ inner มาอะไรเงี้ย
เค้กกับเขิน สวนทางกับ character เลยเขินลืมท่าเต้นหมดเลยซึ่งกลับกันกับ โม โมเต้นจนจบเพลงเต้นตลอดเพลงเล่นกับทุกคน
โอ้ย
โอ้ย
อันดับแรกที่แบบ impress สุดๆเลยคือชุดหูกระต่ายหางเล็กๆแล้วก็แบบ เดินเข้ามาเซ็กซี่มาก
It's like the world is on our side. Nothing can bring me down
เขินมากไม่ได้เต้นมานานมากเซ็กซี่อยู่ตอนนั้นมี
tonight.
inner มากเลยนะ inner มาอะไรเงี้ยเพลงมาอะไรเงี้ย inner แม่ก็เลยมาจากองค์ลงมงลงเลยจ้ะ
ไม่ต้องเขิน
Touch chills down my spine. Alright, I got a brand new love you. Take me away, girl, to a new level. New level. It's heaven on earth, on earth. I found an angel.
น้องเค้กเนี่ยเขาจะมีความอายแต่ลูกเล่นการเต้นของเขาเนี่ยถามว่ายั่วไหมได้เลยแหละผมว่ายั่วนะแล้วก็ ชุดเนี่ยมันก็ไปกับเพลงกับการเต้นของเขาได้ด้วยเหมือนกัน
ที่เธอใส่อะขนมเค้ก มันไม่ได้ไปไล่องุ่นเธอใส่ชุดไอ้กระต่ายนี่มาเพื่อใส่ไปไล่แตงโม การที่มี Dancing Queen ในวันนี้เนี่ยทำให้คาสโนวา เบนซ์ ผู้จัดจ้านย่านทองหล่อผู้ทรงเสน่ห์เนี่ยต้องมีหวั่นไหวกันมากเพราะทั้งสองคนนี้เขาทำเต็มที่อย่างเมื่อสักครู่เนี่ยน้องขนมเค้กเนี่ยเขาทำเต็มที่มากๆคือเขามีความเซ็กซี่อยู่แล้วด้วย ผมให้คะแนนทั้งความเซ็กซี่และก็การเตรียมความพร้อม ผมให้ 4.8 เลย
จริง
ผมให้ 4.5 ครับ
สำหรับผมนะสำหรับผมนะคือน้องมีการเตรียมผมว่าส่วนตัวนะน้องเขาน่าจะมีการเตรียมตัวมาดีนะเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นกับเก้าอี้อะไรด้วยแล้วก็ beat เพลงที่เลือกมาผมชอบ beat เพลงที่น้องเขาเล่นที่สำคัญก็คือ ชุด costume ที่เขาใส่มาเนี่ยคือแบบผมว่ามันทำให้เขาโดดออกมาจากคนอื่นๆที่มาเต้นจริงๆ
ใช่
สำหรับผมผมว่าผมให้เกือบ 4.9 จริงๆนะ 4.9 เลย
สิ่งที่ประทับใจมากที่สุดเลยคือชุดแล้วก็การที่จะใส่ชุด so sexy ขนาดนี้ คือต้องมีใจที่แบบเฮ้ยฉันอยากจะทำให้มันออกมาดีมีความตั้งใจมากๆซึ่ง ชุดเนี่ยบวกกับลีลาการเต้นแล้วเนี่ยผมมองว่าเอ้ยมัน perfect มัน perfect ความตั้งใจเกินร้อยความกล้าแสดงออกเกินร้อยคอสเพลย์เต็มร้อย เต็ม5ครับเต็ม5
เมื่อกี้น้องแตงโมเท่าไหร่นะ
จำไม่ได้แล้วพี่
พี่เขาค่อนข้างมีความมั่นใจมากๆ เพราะว่าชุดนี้ไม่ใช่ใครใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็ความตั้งใจของพี่เขาสูงครับ
ทุกคนเนี่ยรู้ character ของเค้กอยู่แล้วสี่หนุ่มโสดเนี่ยคือเราคิดไว้ในใจว่า เขาอะ ชนะเลิศด้วยซ้ำ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเค้กกับเขิน สวนทางกับ character เลยเขิน ลืมท่าเต้นหมดเลย เต้นยังไม่ทันจบเพลงเลยแบบ ไม่รู้จะเต้นอะไรแล้วแบบพอแล้วพอแล้วพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งกลับกันกับโม โมเต้นจนจบเพลง เต้นตลอดเพลงเล่นกับทุกคน
จัดไปหนึ่งแซบแต่บอกเลยนะว่าไม่ได้เต้นมานานแล้วก็แซบได้ประมาณหนึ่งเดี๋ยวไปฝึก ถ้าเป็นแฟนกันจริงๆอ่ะเดี๋ยวจัดให้เด็ดกว่านี้ การันตีเลยชุดใหญ่